นี่น้องส้มโอ ทำไมถึงวางโทรศัพท์ไม่เป็นที่อย่างนี้ล่ะ รู้ไหม ว่าวางโทรศัพท์ไว้ไม่เป็นที่แบบเนี้ย เดี๋ยวมันจะหายได้ง่าย ก็ ถ้าเราไม่จำไว้ว่าเราวางไว้ตรงไหน หรือถ้าเราจำไว้ แต่ว่าถ้ามีคนมาเอาไปล่ะ น้องจะทำยังไง
ก็น้องไม่รู้นี่พี่ ว่าสถานที่ไหนควรวาง และสถานที่ไหนไม่ควรวาง
อ๋อ ต้นเหตุคือความไม่รู้นั่นเอง
ใช่พี่ น้องไม่รู้จริงๆ ถ้าพี่รู้พี่ก็บอกน้องหน่อยสิ
ได้ได้ เดี๋ยวพี่จะบอกให้ ตั้งใจฟังนะ ฟังล่ะ ฟังดีๆ
5 สถานที่ที่คุณไม่ควรวางโทรศัพท์มือถือโดยเด็ดขาด มีสถานที่สำหรับวางโทรศัพท์ของคุณ ซึ่งดูเหมือนปกติหรือสะดวกสบายอย่างยิ่ง แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณได้ โทรศัพท์มือถือกลายเป็นสิ่งของที่ขาดไม่ได้ แต่นิสัยการวางโทรศัพท์แบบไม่ระวัง กลับซ่อนความเสี่ยงต่อสุขภาพร้ายแรงที่น้อยคนนักจะตระหนักถึง ต่อไปนี้คือ 5 ตำแหน่งที่คุ้นเคยที่ควรนำออกทันที เพราะเหตุผลทางวิทยาศาสตร์และสุขภาพที่อยู่เบื้องหลังตำแหน่งเหล่านี้ อาจทำให้หลายคนยอมแพ้ 1. เก็บโทรศัพท์ของคุณไว้ในกระเป๋า นิสัยการใส่โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า โดยเฉพาะกระเป๋าหน้า ถือเป็นพฤติกรรมที่พบได้บ่อยที่สุด แต่ก็เป็นอันตรายที่สุดสำหรับผู้ชายเช่นกัน โทรศัพท์มือถือปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า RF EMR และสามารถเพิ่มอุณหภูมิบริเวณสัมผัสเมื่อโทรศัพท์ร้อน งานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่า การวางโทรศัพท์มือถือไว้ใกล้บริเวณขาหนีบ อาจเพิ่มการได้รับรังสีที่อัณฑะ การสัมผัสรังสีนี้ โดยเฉพาะในผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องภาวะเจริญพันธุ์ อาจส่งผลเสียต่อคุณภาพ ปริมาณ และการเคลื่อนที่ของอสุจิ ส่งผลให้ความสามารถในการตั้งครรภ์ลดลง นอกจากนี้การใส่โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังขณะนั่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อาจทำให้เกิดแรงกดทับเส้นประสาทไซแอติกได้ การทำเช่นนี้จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอาการปวดหลังส่วนล่าง หรือกระดูกสันหลังคด หากทำเป็นประจำเป็นเวลานาน 2. วางโทรศัพท์ไว้ใกล้ศีรษะขณะนอนหลับ การนอนโดยวางโทรศัพท์ไว้ใกล้ศีรษะก่อให้เกิดความเสี่ยงหลัก 2 ประการ ได้แก่ การรบกวนการนอนหลับ และความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ ประการแรก แสงสีฟ้าที่ปล่อยออกมาจากหน้าจอโทรศัพท์ ซึ่งจะถูกดูดซับแม้ในขณะที่ปิดอยู่ สามารถยับยั้งการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งควบคุมวงจรการนอนหลับและการตื่นของคุณ การรบกวนอย่างต่อเนื่องจากการแจ้งเตือน การสั่น หรือแสงที่อยู่ใกล้ศีรษะ สามารถลดระดับการนอนหลับเรมลงได้ ทำให้เกิดอาการปวดหัว หูอื้อ และอ่อนเพลียเรื้อรัง ประการที่ 2 หากชาร์จโทรศัพท์ข้ามคืน หรือวางไว้ใต้หมอนหรือผ้าห่ม ความร้อนที่เกิดขึ้นระหว่างการชาร์จและการใช้งาน จะถูกกักเก็บไว้และไม่สามารถระบายออกได้ ความร้อนที่สูงเกินไปนี้ จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการระเบิดของแบตเตอรี่ หรือความเสียหายของอุปกรณ์อย่างมาก 3. เก็บโทรศัพท์ของคุณไว้ในกระเป๋าเสื้อ บริเวณนี้ควรหลีกเลี่ยง เนื่องจากอาจเกิดการระคายเคืองผิวหนัง และปัญหาการฉายรังสี เนื่องจากบริเวณหน้าอกและรักแร้เป็นบริเวณที่มีเหงื่อออกมาก การเก็บโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเสื้อ หรือเสื้อที่มีบริเวณหน้าอกที่ชื้น จะทำให้เกิดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและยีสต์ เมื่อโทรศัพท์สัมผัสกับผิวหนังโดยตรง แบคทีเรียสามารถเคลื่อนตัวไปยังผิวหนังได้ง่าย ทำให้เกิดการระคายเคือง สิว และการติดเชื้ออื่น ๆ ที่ผิวหนัง นอกจากนี้แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถืออย่างแน่นอนเกี่ยวกับความเชื่อมโยง ระหว่างโทรศัพท์มือถือกับมะเร็งเต้านม แต่การวางอุปกรณ์ที่ปล่อยรังสีแม่เหล็กไฟฟ้า แม้ในระดับต่ำ ไว้ใกล้กับเนื้อเยื่ออ่อนที่บอบบาง เป็นเวลานานก็ยังถือเป็นพฤติกรรมที่ควรจำกัด 4. ถือโทรศัพท์ไว้ใกล้ใบหน้าขณะพูดคุย หลายคนมีนิสัยชอบแนบโทรศัพท์แนบหู หรือแนบแก้มขณะโทรออก ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกสุขอนามัย และเป็นอันตรายต่อผิวหนัง โทรศัพท์มือถือถือเป็นอุปกรณ์ที่สกปรกที่สุดชนิดหนึ่ง เนื่องจากมีแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อโรคสะสมอยู่เป็นจำนวนมากจากมือ โต๊ะ และพื้นผิวอื่น ๆ เมื่อนำโทรศัพท์ไปกดทับใบหน้า แบคทีเรียเหล่านี้จะเข้าสู่ผิวหนังโดยตรง ทำให้เกิดการอุดตันรูขุมขน ก่อให้เกิดสิว ระคายเคืองผิว และอาจทำให้ปัญหาผิวหนังที่มีอยู่เดิมรุนแรงขึ้น นอกจากนี้เพื่อลดการสัมผัสกับรังสี RF ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้วางโทรศัพท์ห่างจากใบหน้า 0.5 เซนติเมตรถึง 1.5 เซนติเมตรขณะสนทนา โดยใช้ลำโพงโทรศัพท์หรือชุดหูฟัง 5. การนำโทรศัพท์เข้าห้องน้ำ การพกพาหรือวางโทรศัพท์ในห้องน้ำนั้น ไม่ถูกสุขลักษณะ และก่อให้เกิดความเครียดต่อร่างกาย เมื่อกดชักโครก แบคทีเรียและไวรัส อาจฟุ้งกระจายในอากาศเป็นอนุภาคขนาดเล็ก ซึ่งสามารถเกาะบนพื้นผิวใด ๆ รวมถึงโทรศัพท์ของคุณได้ในระยะไม่เกิน 1 เมตร การทำเช่นนี้จะเพิ่มความเสี่ยงในการแพร่กระจายของโรคลำไส้ หรือการติดเชื้ออื่น ๆ หรือการใช้โทรศัพท์ในห้องน้ำทำให้ต้องนั่งนานขึ้น การนั่งเป็นเวลานานจะเพิ่มแรงกดบนเส้นเลือดบริเวณทวารหนัก ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคริดสีดวงทวาร โทรศัพท์ โทรศัพท์ รังสี รังสี สุขภาพ สุขภาพ นอนหลับ แบคทีเรีย แบคทีเรีย
ไง คราวเนี้ยเข้าใจสถานที่ที่ไม่ควรวางโทรศัพท์หรือยัง ฮะ
เข้าใจแล้วพี่
คราวเนี้ยก็ไม่ควรวางโทรศัพท์ในสถานที่ทั้งห้าที่พี่บอกไปนะ
จ้าพี่
งั้นก็ไปเลยไปวางโทรศัพท์ใหม่เลยไปไป